สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ
เอาละครับมาถึงเวลานี้ก็เป็นเวลาของทางพรรคฝ่ายค้อนนะครับท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้อนท่านรอมานานแล้วนะครับเชิญท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ นี่เราไม่ใช่กำลังก่อตั้งสำนักงานผลาญเงินแผ่นดิน แต่เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาของการผลาญเวลาสภาทอล์คครับท่านประธานครับ ผมเข้าใจหัวอกของท่านพนมเลยครับ ว่าตามคิวมันควรจะพูดไปตั้งนานแล้วนะครับ มันโอ้โหมันเล่นกันมั่วซั่วไปหมดนะครับท่านประธาน แล้ววันนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ท่านประธานนี่เรามากำลังกำลังคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว เรากำลังพูดถึงเรื่องการก่อตั้งสำนักงานผลาญเงินแผ่นดิน ซึ่งอันนี้เข้าใจเลยเป็นนโยบายรัฐบาลเพราะรัฐบาลนี่ตั้งใจที่จะทำอะไรที่มันอยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดินให้หมด ไอ้ที่มันโกงมันกินมันล้างมันผลาญเอาขึ้นมาให้มันถูกต้องซะเลยเห็นด้วยครับเอาขึ้นมาเลยครับ เอามาให้มันมันเลยครับท่านประธานครับ ต่อไปนี้เนี่ยนะครับในสำนักงานเนี่ยนะท่านพนมก็พูดแล้วชัดเจนนะมีทั้งเก้าอี้มีทั้งรูปแบบนะ แล้วต่อไปเราก็จัดให้มันนั่นเหมาะเลยสิครับท่านพนม แล้วรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยนะก็มีเก้าอี้ในสำนักงานให้มันเหมาะ ใช่ไหมไหนๆมาแล้วเนี่ยนะเก้าอี้ที่ใช้เหมาะสำหรับอย่างยิ่งเลยสำหรับรัฐมนตรีทั้งหลายก็คือเก้าอี้ดนตรีครับท่านประธานครับ
ต้องมีด้วย
อ้าวมันนั่งหมุนเวียนกันครับหมุนเวียนกันนั่งไอ้ตรงนั้นนั่งตรงนี้ไอ้นี่ จนกระทั่งประชาชนจำไม่ได้มันทำอะไรกันบ้างครับท่านประธานครับ มันมันทำไมมาสนุกกันอย่างนี้ครับมันเล่นกัน แล้วที่ท่านพนมก็บอกนี่ต่อไปนี้นะนะเราก็ต้องพยายามคิดแล้วว่าเนื่องจากว่าสำนักงานต้องหาทางผลาญเงินต่อไปตั้งเสาปั๊บนี่นะครับต้อง ขอโทษเนี่ยนะกินนารีไม่พอแล้วดิต้องเป็นมังกรพ่นน้ำ มีต่างๆมีหางผมว่าเอาให้มันหมดเลยสิ เอาให้มันหมดเลย นอกจากมีหางแล้วให้มันมีหางนกยูงเลยครับท่านประธานครับ แล้วให้มันมีนกยูงโผล่เข้ามาผมว่าให้มันเหมาะท่านพนม เปลี่ยนเป็นเสากิ้งกือดีกว่าครับท่านประธานครับ ขามันเยอะดีครับ
มันจะแพง
แล้วบอกว่าแต่ละขามีเล็บอีกนะครับท่านประธานมันจะโอ้โหท่านประธานอลังการ แล้วไหนๆเนี่ยนะให้มันเป็นสิริมงคลท่านพนม
โอ้
อย่าตั้งเสาเท่านั้นให้ตั้งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสด้วยครับท่านประธานครับ เอามันเจ็ดวันเลยครับท่านประธานครับ
ตั้งให้ครบทั้งสัปดาห์
เอาให้มันครบไปเลยครับอย่างนี้ผ่านเงินดีครับท่านประธานครับ
เป็นเสากิ้งกือ
เออเสากิ้งกืออังคารอะไร อังคารงู
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็อะไรอ่ะ อาทิตย์อะไร อะไรสักตัว
ถ้าจะให้กิ้งกือมันแพงก็ให้มันใส่รองเท้าด้วย
ใส่รองเท้าด้วย แล้วก็ให้มันมีไอ้ไอ้หน่อยก็ดีฮะ สนับเข่าด้วยท่านประธานเขาจะไหม ให้มันลงรายละเอียดอีกหน่อยนะครับท่านประธาน เพื่อมันเกิดการปะทะกันไงมันจะได้ไม่บาดเจ็บท่านประธาน
มันเป็นกิ้งกือฟุตบอลเล่นฟุตบอลหรือเปล่า
มัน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 โหมันต้องหาเรื่อง หาเรื่องใช้เงินต้องหาเรื่องใช้เงิน แล้วขอประทานโทษอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับว่า เวลาที่เนี่ยอย่างเงี้ยท่านช่อบอกแล้ว นี่กำลังวางแผนในที่ประชุมให้มีโรงหนัง โฟร์ ดี มันต้องดูสี่มิติ ผมว่าให้มันไม่ต้องมีโรงหนัง โฟร์ ดี หรอกในนั้นน่ะ ให้มันมีนรก มีสวรรค์
แล้วเป็นเป็นสี่มิติ
เป็นสี่มิติแล้วก็บอกตลอดเวลาพลาดเมื่อไหร่นรกนะเว้ยพลาดเมื่อไหร่นรกนะเว้ย เพราะว่าเนี่ยสำคัญกว่าท่านประธาน
อ๋อถ้าดูนรกก็ต้องให้มันร้อนขึ้นมาด้วย
ให้มันร้อนขึ้นมามีกระทะทองแดง มีต้นงิ้ว มีต้นลิเกด้วยครับท่านประธานครับใช่ไหม
ต้นอะไรครับต้นลิเก
เอาให้มันครบไง แล้วต่อไปมีต้นลำตัด มีต้นโนราด้วยมันก็ไม่เลวนะท่านประธานนะ ฮะ <laughs> เออหมอลำเล่นเข้าไปเถอะ แล้วนี่ก็ได้ท่านประธานต้นเมียงูบาดเดียวดูเพลินอะไรเล่นให้มันสนุกไปเลยท่านประธาน มันมาขนาดนี้แล้วผลาญมันไปเลยท่านประธานเอาให้มันสุดๆเอาให้มันสุดๆท่านประธานลุยมันเข้าไปเลย ขอประทานโทษนะครับนี่ผมต้องเรียนอย่างนี้นะท่านประธานคือเราพูดอย่างนี้เพื่อจะได้กันแนะกันแหน เออเดี๋ยวพูดถึงท่านพนมนิดหนึ่งนะ ท่านกำลังคิดจะทำเป็นพญานาคมันต้องมันต้องมี storytelling นะ มันต้องมีลักษณะว่าเนี่ยพญานาคเนี่ยนะที่ตั้งเนี่ยนะไม่เหมือนกันด้วยนะ พญานาคตัวหนึ่งเนี่ยมาจากไม้ขีดไฟครับท่านประธานครับ
มันมันจะขดขดตัวเหรอ
ใช่ <laughs> มันเป็นไม้ไม้ขีดไฟตาพญานาคไงฮะ
อ๋อ
ส่วนอีกอันหนึ่งมาจากยาสตรีเพ็ญภาคครับท่านประธานครับ สองพญานาคนี่แตกต่างกันถูกไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนถ้ายาสตรีเพ็ญภาคลักษณะเหมือนแม่ดาราเนี่ยท่านประธานครับ อดีตเคยขับน้ำคาวปลามาก่อนนะครับ ตอนนี้ปลาไม่เหลือแล้วครับ
เหลืออะไรอยู่ครับ
ฮะ
เหลืออะไรครับ
เหลือแต่งูดินนะท่านประธานครับ สิงสถิตไม่มีพิษแล้วครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้น มันเล่นกันเละเทะไปหมดนะครับไม่น่าเชื่อนะ อันดับแรกเลยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ เอาวันนี้ผมเห็นท่านคิงนั่งอยู่นะ ท่านคิงไม่น่าจะมีส่วนแล้วก็เข้ามาอยู่กระทรวงพาณิชย์นี่นะ ท่านคิงเนี่ยนะเมื่อก่อนผมก็งงเอ๊ะท่านคิงโอ้ไปที่ไหนก็มีแต่เคไหมเกิดมานี่พอมันคิงเค ผมเอ๊ะแล้วเจเคยมีไหม เพิ่งรู้ว่ามีฮะ
อ๋อ
มีเจครับ เจดีฮะถูกไหมครับถูกไหมครับใช่ไหม ไอ ไอเดียคิงต่อจากเจดีทีนะครับท่านประธานครับ
ฮะ
ขอประทานโทษอย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะ อันดับแรกก่อนเลยครับสำนักงานผลาญเงินแผ่นดินต้องกำหนดวางกำหนดเยรัฐบาล เราจะยกเลิกต่อไปนี้ทั้งหมดเขาเรียกว่าธรรมาภิบาลครับ เราจะไม่ใช้คำว่าธรรมาภิบาลอีกต่อไปครับ ไม่ใช่ธรรมาภิบาลอีกต่อไปแล้วเพราะอะไรฮะเพราะไม่มีประโยชน์ที่จะใช้ ถูกไหมธรรมาภิบาลเนี่ยแปลว่าสิ่งที่ปฏิบัติเนี่ยนะ แล้วต่อไปในพจนานุกรมให้ลบคำเหล่านี้ออกไปครับเพราะมันไม่ได้ใช้งานแล้วครับท่านประธาน หนึ่ง คำว่าประหยัดไม่ต้องมีครับลบไปเลยครับให้คนไม่รู้จักครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนเฮ้ยทำไมไม่ประหยัดต่อไปคนเอ๊ะกูคุ้นๆแต่ไม่มีแล้วครับคำนี้
ให้ราชบัณฑิต
คำว่าคุ้มค่าให้ลบหายไปเลยครับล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 บไปคนจะได้จำไม่ได้ว่าคุ้มค่ามันเป็นยังไง ให้ลบคำว่าโปร่งใสไปครับ เหลือแต่หัวใสฮะท่านประธานอย่างนี้เอาเก็บไว้
มี มีแต่คนหัวใส
มีแต่คนหัวใส
ไม่มีโปร่งใส
ไม่มีโปร่งใสโปร่งใสคืออะไรมันคุ้นๆหายไปไม่ต้องใช้ครับมันไม่ได้ใช้แล้วนี่ต่อไป ใช่ไหมไอ้คำว่าคุณธรรมไม่มี คุณธรรมไม่มีมีแต่มึงอะทำ กูว่ามึงอะทำ
แล้วกูกูไม่ทำ
ทำไม กูไม่ทำ กูอยู่เฉยๆให้มึงทำกันเองทำไมทำอะไร ต่อไปตัดคำว่าจริยธรรม ไม่ต้องใช้ ไม่มีทำไมให้มันเดือดร้อนถูกไหมลบคำนี้ไปก่อน ให้ตัดคำว่าความรับผิดชอบออกไป ถูกไหมเพราะว่าตรงนี้มันสำคัญนะพอไปสำนักงานแผ่นเงินแผ่นดินปั๊บเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบเราเป็นเจ้าของตึกแท้ๆเนี่ยเราก็ไม่รับผิดชอบเราก็ไม่ต้องโผล่มาตึกถล่มไปแล้วกูก็หายหัวไปขาย ความรับผิดชอบมันมีไหมฮะ ไม่ต้องมีแล้วมันจะสะกดทำไม ลบออกไปจากพจนานุกรมเถอะครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมเรียนอย่างนี้ว่าไหนๆเรามาถึงขนาดนี้แล้วเอาให้มันสุดๆไปเลยไหม นะต่อไปนี้สำนักงานเนี่ยนะ สำนักงานไอ้ผลาญเงินแผ่นดินเนี่ยนะขอโทษทีนะฮะไม่ต้องพูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ต้องพูดถึงอะไรทั้งสิ้นนะ เลิกพูดเลยนะไอ้ธรรมาภิบาลหกเรื่องนะหลักนิติธรรม ก็ต่อไปก็คือไม่ต้องมีนิติธรรมไม่ต้องมีกฎหมายแล้วหลักของความโปร่งใสไม่ต้องโปร่งใสทำให้มันอึมครึมตรวจสอบไม่ได้เลยครับเป็นนโยบายใหม่ หลักของคุณธรรมไม่ต้องมี มีนะมึงทำมึงอยากจะทำอะไรก็ทำถูกไหมครับไม่ต้องมีแล้วคุณธรรมจริยธรรมไม่ต้องมีแล้ว ถูกไหมครับนะมีแต่อะไรวันไหว้ครูธรรมาจริยาโหนติอะไรว่ามันไปว่านั่นก็แล้วกันเอาไปว่ากันเฉพาะวันไหว้ครูไม่ต้องมามีแล้วไอ้เรื่องของการไอ้ปกครองอะไรต่างๆเนี่ยนะจัดการเรื่องงบประมาณแผ่นดินไม่ต้องมีแล้ว ไม่ต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบให้ใช้วิธีโยนความรับผิดชอบ โยนไปเรื่อย โยนไปมาจนกระทั่งนี่โยนแล้วเวลามีวิศวกรเข้ามาเซ็นนี่เราต้องให้เยอะๆเข้าไว้ เพราะลำพังตามหาว่าใครเซ็นบ้างมันก็ไม่ครบแล้วนะครับท่านประธานครับ ใช่ไหมเนี่ยมาให้มันเยอะๆไว้นะไม่ต้องมีแล้วไม่ต้องมีหลักของความมีส่วนร่วมถึงเวลามึงอยู่เฉยๆมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู เราจะให้เฉพาะคนที่มีส่วนร่วมคือคนที่ได้ผลประโยชน์กับเราท่านประธาน ต่อไปนี้พวกอะไรอ่ะเราจะเอาพวกจีนเทาเข้ามารวมกับเรา ใช่ไหมเอาพวกจีนเทาเอาพวกรัสเซียเทาเอาพวกฝรั่งเทาเอาพวกกะเหรี่ยงเทาครับ มาเป็นที่ปรึกษาของเราให้มีส่วนร่วมครับแล้วมาสุมหัวกันว่า จะประชาชนยังไงดีครับท่านประธานครับ
อันนี้ปรึกษากันเฉพาะเรื่องนี้
ปรึกษาเลยแล้วทำยังไงจะหลอกอะไรจะยังไงจะ ยังดีนะ แล้ว ไอ้กองนะสำนักงานผลาญเงินแผ่นดินให้มีแผนกเรื่องของ เขาเรียกว่าศูนย์กลางการวิ่งเต้น วิ่งตำแหน่งครับท่านประธาน การวิ่งตำแหน่งนั้นซื้อตำแหน่งนี้เราจะจัดการให้หมดครับ ตำแหน่งต่างๆนี้เอาให้มันครบเลยวิ่งไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาวิ่งถูกไหมครับ
เป็น เป็นศูนย์ประสานงานให้ทุกหน่วยงาน
ไอ้คนไหน เป็นคนประสานไอ้นี่อยากจะย้ายไปนั่นไอ้นั่นอยากจะย้ายไปนี่มาอยู่ตรงนี้เลยวิ่งเต้น ถือเป็นฝ่ายออกกำลังกายครับท่านประธานครับ
โอ้
แต่มันคือวิ่งเต้นหาตำแหน่งครับท่านประธานครับอันนี้ก็ดีนะ แล้วมีการรวบรวมไอ้พวกนอมินีทั้งหลายจัดการให้ด้วยครับ อยากจะตั้งตัวแทนอะไรบริษัททั้งหลายเข้ามาโกงมากินมามาที่นี่มาเลยจุดเดียวบริการจบครบทุกที่ครับท่านประธานครับ ไหนๆมาแล้วเอาให้มันครบถ้วนเลยครับ
ประกาศ เอาให้ชัดเจนไปเลย
ให้มันชัดเจนแล้วเราวางแผนนะสำนักงานผลาญเงินแผ่นดินนะ สำนักงานของท่านควรจะสร้างอาคารใหม่ ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบชั้นครับ
ไม่กลัวถล่มหรอครับ
ไม่กลัวถล่มถล่มแล้วเผื่อยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งครับท่านประธานครับ ต้องเพิ่มชั้นไว้หน่อยๆสิท่านประธานต้องคิดสิ
ให้มันสูงไว้ก่อน
เพื่อมันหักไงท่านประธาน ใช้วิธีหนึ่งร้อยห้าสิบไอ้สามสิบโครมทีเดียวหมด ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบอาจจะป้งยังเหลืออีกร้อยชั้นเนี่ยท่านประธานมันหักลงมาครับ
ยังใช้ได้อยู่
ยังพอใช้ได้อยู่ครับก็ใช้เข้าไปก่อนถูกไหมฮะ เอาหนึ่งร้อยห้าสิบชั้นบนพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบไร่ แล้วขอโทษทีสำหรับนะครับผู้ว่าการสำนักแห่งนี้เนี่ยนะ ให้ คุมทั้งพื้นที่เลยนะ ทั้งทั้งทั้งฟลอร์เลยเป็นของเขาคนเดียวให้ทำงานอยู่คนเดียว แล้วในห้องทำงานของผู้ว่าการเนี่ยนะมีสามฤดูครับ
โอ้สามฤดูเลย
อ่าร้อนฤดูฝนฤดูหนาว แล้วก็มีบางช่วงเพิ่มฤดูใบไม้ผลิเข้าไปนิดหนึ่งครับท่านประธานครับ
มันมันอยู่ที่เมืองไทยได้เลย
มามันทำที่เราทำได้นี่ท่านประธาน ทำบรรยากาศให้มันเหมือนเลยเดินปุ๊บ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  แล้วมีเจ็ดห้องนอนเจ็ดห้องน้ำ
มีทำไมเยอะขนาดนั้นครับ
ฮะ
ทำไมเยอะขนาดนั้นครับ
เอาต้องให้เยอะที่เพราะตัวแต่ละวันนอนไว้แต่ละห้องนะฮะเข้าห้องน้ำแต่ละที่ ไม่เหมือนกัน แล้วไอ้ชักโครกให้มีเจ็ดสีด้วยครับท่านประธานมันต้อง มันต้องได้บรรยากาศคนเป็นผู้ว่ามันไม่ใช่คนธรรมดา มันต้องขนาดนี้ครับ
นี่จะมาทำงานหรือจะมานอนครับ
ก็ได้ นอนถ้านอนตอนหลังก็ทำไปโรงเลยก็ได้ให้มันนอนได้สบายหน่อยฮะท่านประธาน นะแล้วก็ขอโทษ มีห้องครัวพิเศษ ระหว่างทำงานมีห้องครัวเลยนะ แล้วมีอาหารที่หลากหลายจากไทยและเทศแต่ทุกมื้อต้องมีออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟเป็นไข่ปลาคาเวียร์จากยูเครนครับ
มันต้องผ่านสงครามมาก่อนเลยเนี่ย
ผ่านสงครามประเภทผ่านกระสุนชุ้งชุ้งแล้วปลาคาเวียร์ต้องมีกระสุนเฉี่ยวนิดหนึ่งครับ
โอ้ เชียว
ต้องมีกลิ่นไหม้นิดๆของกระสุน ถึงจะเป็นของแท้ครับท่านประธานครับ
มีดินประสิวติดมาหน่อยหนึ่ง
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย แล้วท่านขอโทษทีนะท่านผู้ผู้ว่านี่ก็จะปุ๊บ มันมีความชื่นใจเวลากินไก่ปลาคาเวียร์เนี่ยนะ ถูกไหมฮะ เออแล้วก็มีเสิร์ฟพร้อมกับไวน์ ไวน์อย่างดีจาก ฝรั่งเศสหรืออิตาลีครับสลับกันมาครับทุกวัน ท่านผู้ว่าไม่จำเป็นไม่ต้องมานั่นอะไรมากๆจุ๊บนิดนึงแล้ว ผู้ว่ามีโอกาสบ่นนิดนึงไวน์นี้เปรี้ยวไปหน่อยเททิ้งได้ไหมว้าวอย่างนั้นเลยนะ มันมันผ่านแล้วให้มันผ่านให้มันจบเนี่ยนะท่านประธาน นี่มันคือถึงจะเป็นการยกระดับจริงๆเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ยเงินทองที่ผ่านมาเราต้องผลาญมันให้หมด เราต้องใช้มันให้หมดแล้วขอโทษที ของถูกๆไม่ต้องซื้อครับท่านประธานครับ
คืออะไรครับ
ด้วยสำนักงานผลาญเงินแผ่นดินมันจะทำให้เกิดการร่ำรวยกันทุกประการครับ ใช่ไหมฮะคนที่อยู่ในสำนักงานก็รวย คนที่มาประชุมมาต่างๆเหล่านี้ก็รวยครับก็นี่ได้เงินหมดอะครับ ไอ้ประชาชนพวกจีนเทาฝรั่งเทามาบ้านเรามันก็รวย มันก็จะประกาศไปทั่วโลกว่ามาเมืองไทยรวยทุกคน ขอให้คุณเทามาก็แล้วกัน ขาวขาวมาก่อนเข้าไทยต้องเทาซะก่อนเห็นไหมท่านประธานครับ เข้ามาเสร็จเรียบร้อยปั๊บพวกพ่อค้าเทาพวกผู้รับเหมาเทาธุรกิจเทาๆก็ร่ำรวยกันมากมายท่านประธาน สุดท้ายมันจะเอาอะไรไปได้ ประเทศมันมีเงินทองอะไรต่างมากมายตายไปแล้วก็เอาไปไหนไม่ได้ ก็อยู่มาตอนนี้ผ่านกันมาซะตอนนี้ประเทศไทยมันได้ ทั่วหน้าท่านประธาน
อาคารใหม่ของเราจะไม่มีทางถล่มเลยเราจะสร้างตึกแปดร้อยชั้นเลยครับท่านประธาน เราไม่ได้สร้างให้มันสูงขึ้นครับเราจะขุดให้มันลึกลงครับแปดร้อยชั้น
สภาทอล์ค